วันอาทิตย์ที่วันที่ สี่ สิงหาคมนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเมแกน มาร์เคิลซึ่งตรงกับวันเกิดปีที่ สี่สิบสาม ของเธอปรากฏว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญสำหรับเจ้าชายวิลเลียมด้วย นี่คือเหตุผล วันอาทิตย์ที่วันที่ สี่ สิงหาคมนี้ภรรยาของเจ้าชายแฮร์รี่จะฉลองวันเกิดปีที่ สี่สิบสาม ของเธอดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันพิเศษสำหรับเมแกน มาร์เคิลและสามีของเธอไม่เพียงเท่านั้น เจ้าชายวิลเลียมยังจำวันที่ สี่ สิงหาคมได้อย่างชัดเจน ความทรงจำนั้นมาจากรูปถ่ายเนื่องจากเขายังเด็กเกินกว่าจะจำช่วงเวลานั้นได้ แต่แล้ววันนั้นคืออะไรล่ะ ปรากฏว่าเจ้าชายวิลเลียมได้รับบัพติศมาเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับราชวงศ์และสำหรับกษัตริย์ในอนาคตของอังกฤษ เมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้ววันนี้เจ้าชายวิลเลียมอาเธอร์ฟิลิปหลุยได้รับบัพติศมาจากอาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีในห้องดนตรีของพระราชวังบักกิงแฮม ประเพณีที่สืบสานกันมาโดยราชวงศ์ เจ้าชายวิลเลียมอายุเพียงหกสัปดาห์เมื่อรับศีลล้างบาปจึงไม่ได้จดจำวันที่ดังกล่าว อย่างไรก็ตามวันที่ดังกล่าวมีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อราชวงศ์ที่สืบสานประเพณีการถ่ายภาพครอบครัวในวันนี้ เจ้าหญิงไดอาน่าซึ่งขณะนั้นมีพระชนมายุ ยี่สิบเอ็ด พรรษาเคยทรงถ่ายภาพขณะอุ้มพระโอรสแรกเกิดไว้ในอ้อมแขน โดยแม่และลูกทั้งสองได้ถ่ายภาพร่วมกับเจ้าชายชาล สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธ เจ้าชายฟิลิปและพระย่าทวดของเจ้าชายวิลเลียม ประเพณีการถ่ายภาพครอบครัวในช่วงพิธีล้างบาปยังคงดำรงอยู่เช่นเดียวกับเจ้าชายแฮร์รี่ เจ้าชายจอร์จ เจ้าหญิงชาร์ลอตและเจ้าชายหลุย ความผูกพันอันแน่นแฟ้นระหว่างกษัตริย์ชาลส์ที่สามและเมแกน มาร์เคิล นอกจากจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของเมแกนและพิธีรับศีลจุ่มของเจ้าชายวิลเลียมแล้ว ยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของย่าทวดของเจ้าชายวิลเลียมและแฮร์รี่ซึ่งเสียชีวิตเมื่ออายุได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีในปี สองพันสอง อีกด้วย ในบันทึกความทรงจำส่วนตัวเจ้าชายแฮร์รี่ยังพูดถึงช่วงเวลาที่เขาบอกกับกษัตริย์ชาว่าแฟนสาวของเขามีวันเกิดเดียวกับย่าทวดของเขา เขาได้ถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้จริง ความผูกพันระหว่างเมกกับพ่อยังคงแน่นแฟ้นและยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ คืนหนึ่งขณะดื่มค็อกเทลก่อนอาหารค่ำพร้อมกับมีเพลงของเฟร็ดแอสแตร์บรรเลงเป็นแบ็กกราวด์ ปรากฏว่าเมกเกิดวันเดียวกับคนโปรดของพ่อ แกงแกงเมื่อนึกถึงแกงแกงและความผูกพันระหว่างเธอกับภรรยาของผม เขาก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมาทันใด เล่าเรื่องราวที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน แสดงท่าทางเลียนแบบเธออวดเธอเขากล่าว